สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราทำอะไรกันสเน็กเด็ก กินหมูกระทะค่ะทุกคนจ๋า มากินกับสเน็กเดอร์นี่กุ้ง นะกินกุ้ง
โอ้โหแม่เอาหมูให้เลย
หมูยังไม่สุกเลยนะจ๊ะ
อันนี้มันสุกแล้ว
มากินนำกันค่ะทุกคน แบบนัวหัวโต วงโลกอุ่นป่อง ผักก็มีผักบุ้งกับผักกะหล่ำสองผักจะเฮ็ดอะไรกับบะมีดอกจ้ะ เละออกตลาด ออกแล้วมีแค่นี้ไปประทันเขา
อี ไปไม่ทันก็อดจ้ะ
โอชิจ้ะอ่ะ ตอนแรกว่าจะทำซุกี้ให้สเน็กสเน็กบอกว่าไม่เอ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 าซุกี้ครับจะเอาหมูกระทะครับ <laughs> มาเด้อจะเดิมกินน้ำกัน ปูอัดกระซุปเหรอเดี๋ยวนี้ ดูสิ ผักนุ่มๆ มีกุ้งกับปูอัดกับหมู
แต่กินฮอทดอก
ชิมน้ำซุปด้วย
ฮอทดอกคือฮอตหมา
เออฮอตหมา เออ dog แปลว่าหมานี่ฮอทดอกนี่ฮอทดอกนี่เห็นก่อนไม่ใช่ฮอทดอก แบบนัว สดน้ำอร่อย ไม่เอาจานใหญ่ๆกว่านี้มาใส่ เอาถ้วยน้อยๆไปให้มาใส่
ก็ปกติเห็นเล็กก็ไม่เห็นกินแบบนี้จ้ะ
ถ้วยใหญ่ตรงนี้แบนๆอ่ะ อาหารเย็น
อาหารเย็นแต่ว่าอาหารค่ำ มีดอก
มีดอก มีดอก ร้อนเลยนี่ กินผักเบิ่งจะได้สายตาดีพักเบิ่ง
เอ้า
โอ้สียาว เขาแก้คัดอยู่ถึงจะไม่อร่อยเท่าอยู่เมืองไทยพี่น้องแต่ก็โอเคอยู่จ้ะ ไฟเบาละ ไฟเบารู้เราปิดมันวะ
อ้าว ไอหมูยากเย็น
ชิ้นมันใหญ่ หมูชิ้นมันใหญ่ ไฟเบาหรอ วันนี้รู้สึกว่าไฟไม่ค่อยแรง โนเน็กเนาะ
เพราะว่าอากาศมันร้อนเกิน
ทุกวันนี้เตาจะ คุกเลยนะ
เอาแม่หมูอันไหนสุกแล้ว ไม่เอา
เอาถ้วยมาด้วย
เอาหมูอีกตอนหนึ่งเลย อีกตอนหนึ่ง
ก็ต้องกินพงกินพักเรื่องแหมกินแต่หมูไงมันจะถ่ายออก
เอ้าหมูถ่ายออกมันง่ายเด้อ
ถ่ายท้องยาก
ดูนี่มันน่ากินมากเลย
ราดด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์
นี่ ดูน่ากินกว่าเดิมป่ะแม่
ทำไมนะ เอาน้ำซุปใส่จักหน่อย แซ่บนัวหัวโต
อันนี้ที่ตัก ตักได้เลย
กุ้งสำหรับลูกพี่สเน็คครับผม
เอ้าทำไมไม่กินเองด้วย
ลูกน้องไม่กินลูกพี่กินไปเถอะลูกพี่จะได้โตเร็วๆ ได้โตไวๆ
ลืมไปว่าในมีหลอดอะ
หลอดอะไร
หลอดเนี่ย
หลอดอะไรพู มันย่อย มันย่อยมันย่อย อร่อย หมดยังเนี่ย
ปรุงข้าวอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยร้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อันตัวแกะเอง รอมันเย็นก่อนนะค่อยแกะ
เอาไม่ถูกเวลา